ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ บ้านของฉัน ชื่อว่าดงคอแลน อดีต ห้าสิบ ปีก่อน เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากที่สุด แต่ปัจจุบันได้รับอานิสงส์จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากโครงการผันน้ำจากกิ่วเคียนผ่านมายังอำเภอท่าปลาตำบลน้ำหมันสู่ตำบลวังดินก็ได้รับอานิสงส์ ทั้งไร่ทั้งนาชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำพระทัยจากในหลวง นี่คือ นะครับประตูน้ำที่เปิดเข้านา ปี สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ครับ โครงการนี้เริ่มมาเป็นสิบ กว่าปีนะครับ กว่าจะได้น้ำเข้ามาสู่ตำบลวังดิน วันนี้ก็เลยมีโอกาสเข้ามาเยือนนะครับ นี่คือที่นาของพ่อสมานปัญญาทา เมื่อก่อนสระนี้นะครับ ฝนตกมาครั้งหนึ่งก็จะมีน้ำครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้นะครับ เขาก็จะเปิดให้ชุ่มฉ่ำ นี่คือกระทาชายนายบันเทิงปัญญาทานะครับ เป็นน้องชายของข้าพเจ้าเอง นะชอบเลี้ยงวัวครับ
เจ้าเป็นไหน
เป็นอาชีพจากต้นตระกูล พ่อสมานแม่พินนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ ยังเหลืออยู่คนเดียวครับที่ยังเลี้ยงวัวอยู่ก็คือบันเทิงปัญญาทา นะ ต้องเกี่ยวหญ้าให้กินนะครับ ครั้งแรกหวังว่ามีน้ำแล้วก็จะมีหญ้าให้วัวกิน ในที่สุดพอมีน้ำครับ เขาไปทำนาปลังกันหมด ต้องไปหาเกี่ยวให้มันกินเหมือนเดิมนะครับ แต่น้ำเมื่อก่อนต้องลากไปจากหมู่บ้านไปให้วัว ตอนนี้ไม่ต้องลากแล้วนะครับ เพราะว่ามีน้ำจากกิ่วเคียน มาให้วัวได้กินนะครับ เนี่ย ได้เวลาเปิดคอกแล้ว นะจากพ่อสู่ลูกครับ นะ พ่อก็เลี้ยงมาเป็นเวลา สามสิบ ปี บันเทิงนี้ก็เลี้ยงมาประมาณ ยี่สิบ ปีน่าจะได้ นะครับ <laughs> นะราคาไม่ดีหรอกครับวัว เออ ปล่อยแล้ว เนี่ย ต้องเกี่ยวให้เขากินนะครับ การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่ของง่าย ไม่ว่าจะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่ ก็ต้องดูแล นะอิ่มท้องเขาเราก็สุขใจ นะครับ วันนี้มาเยือนดงคอแลนนะครับ นานๆหนุ่มใหญ่จะมานะ ก็มาเห็นบรรยากาศ ก็เลยพาท่านได้ชมนะครับว่า ชีวิตของหนุ่มใหญ่นั้นตอนเป็นหนุ่มนะครับอยู่ที่ดงคอแลนนี่แหละ นะต้นฉำฉาหรือจามจุลีครับต้นมะขามเยอะแยะนะครับนี่ ฉำฉานะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ปลูกเอาไว้ รากมันเขินครับ ดูนะครับ <laughs> ผมมันชอบใจตรงนี้จังเลย รากมันรากไม้มันเขินครับ ดูเรียงรายนะอาระอารามไปหมดก็เลยทำภาพไว้ นะตอนบนก็มีนะครับ มะม่วงหิมพานต์ ต้นนี้นะครับเป็นต้น ผักหวานนะครับอายุร้อยปีนะครับพ่อบอกว่าเกิดมาก็เห็น เนี่ยพ่อเสียไปอายุเก้าสิบปีครับ ต้น นี้ก็ยังอยู่ นะ ดงคอแลนครับทั้งดงคอแลนนะมีต้นเดียวนี่แหละครับต้นผักหวานป่า <laughs> เลี้ยงคนทั้งตำบลนะครับนี่ นะก็ถ่ายภาพมาให้ดูนะครับที่ดงคอแลน นะเดี๋ยวจะพาไปชมสวนแม่แตน เป็นมะม่วงหิมพานต์ครับ ปลูกไว้เจ็ดปี เออหนุ่มใหญ่เพิ่งมาเห็นนี่แหละเป็นลูกแล้วนะครับ เขาบอกว่ามาเก็บทุกปีเลยแต่หนุ่มใหญ่ไม่เคยมานะครับปีนี้ก็เลยมาเป็นขวัญหูขวัญตา นี่คือนะครับ นะมะม่วงหิมพานต์ ที่บ้านใหม่บางคนเขาพูดตลกมาแก่นห้อยนะครับเม็ดมันห้อยอยู่นะครับ เออพาท่านมาชมมะม่วงหิมพานต์ นะที่ดงคอแลนบ้านฉัน <laughs> เออเนี่ยครับเก็บมาแล้วมากองแล้วมานั่งปิดลูกออกนะครับ มือนี่ติดยางเนี่ยกว่าจะได้มากินแก้มเบียร์กันแก้มเหล้ากันนะครับมะม่วงหิมพานต์ นี่คือเป็นที่มาของ การเที่ยวดงคอแลนครับพี่น้อง
อย่างมากเลยนะจ๊ะนะ
<laughs> เอ
เรียบึดบึดลองเอาใส่
อ มาเที่ยวสนุกครับมาเที่ยวชมสวน